สวัสดีน้องมิกเซอร์นะครับผมไม่เจอกันนานน้องมิกเซอร์วันนี้โรงเรียนหยุดนะลูกเนาะ
สวัสดีครับ ครับ
เลยไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับผม ได้ยินว่าบอกโชคพ่อกับแม่นี่เป็นประจำเลยเหรอครับลูก
ครับผม
เดี๋ยวนี้ยังเขียนยันเป็นไหมยังจำได้ไหม
จำบ่ค่อยได้แล้วครับ
สมัยก่อนนี่เขียนเป็นเลยใช่ไหมลูก
ครับ
ไปเอามาจากไหนลูกไปเรียนมาเหรอครับ
บ่ครับเขียนได้เองเลยครับ
เขียนได้เองเลย
ครับ
อืมอันนี้ลูกปู่จันทร์เนาะ
โอ้น้องมิกเซอร์ ลูกปู่จันทร์จะมี sense นะครับผมเห็นผีด้วยเหรอลูก
อืม
เคยเห็นไหม
เคยครับ
เป็นแบบไหน
เคยเห็นแต่มือครับส่วนมากเป็นเสียงครับ
โอ้ได้ยินแต่เสียง
ที่สัมผัสได้นี่คือเป็นเสียงบ่ลูก
ครับ ครับ
เสียงมากระซิบใส่หูจั่งซี้บ่
ครับ
อันบ่เคยเห็นเป็นโตแม่นบ่
บ่เคยครับ
อืม
เคยเห็นตัวแค่มือครับ
เคยไปดอนกำนำปู่จันทร์บ่ลูก
เคยครับ
ที่ว่าลูกเห็นน่ะ
เคยครับ
อืมได้ยินข่าวว่าไปเห็นหยังเกาะมื้อนั้น
ตอนนั้นกำลังสิจับไปเบิ่งกบครับบัดนี้ ตอนนั้นน่ะผมกำลัง หากบอยู่ว่ากบมันแล่นเข้าไปใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งครับตอนนี้มีหลุมผมเลยย่างไปปึ๊บ บัดนี้พ่อผมก็ชวนเบิ่งนกครับเพราะว่ามันมีนกอั่นอยู่ข้างเทิงบัดนี้ก็ได้ยินเสียงเดินครับตามครับ ควกควกควกเลยครับ บัดนี้หันไปบ่มีไผผมเลยรีบแล่นไปหาพ่อเลยครับ
อืม คือเห็นแต่เสียง
อืม
ครับ
บาดนี้ที่มาของ ตัวเลขนี่คือ บักหลาฝันหรือเขากระซิบหรือผีมาบอก
โต76บ่ครับ
ครับ
อืม
อืม
ตัว76
ไปใครจะไปนั่ง
มีผู้ใหญ่นั่งด้วยสักคนไหม
อืม
มาติดลิขสิทธิ์เด็กดิ
แม่จ้ะแม่
โอ
แม่น้อง้มิกเซอร์
อันนี้ลูกชายจ้า
โอ้เอาต่อเมื่อกี้
เอาเว้าต่อบักหลาย้านคันแม่บ่นั่งนำ
อืม อืมให้แม่มานั่งด้วย
อืม
เสียงกระซิบก็คือฝันครับ
อืม
เพิ่นกระซิบว่า7676ครับสองเที่ย
มันคืออะไรลูก
น่าจะเป็น ผีผีแถวนั้นครับ
ผีมากระซิบใส่หูเหรอลูก
ครับ
ไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยมันคืออะไรนะ
มองใดลูกมองใดไปมองใดจั่งค่อยกระซิบ
เออ
ผมตอนนั้น
ไปไส
ผมเรียนกับหมู่น่ะสิไปวัดเอ๊ยผมก็ไปวัดไปงานวัดครับไปกับหมู่สองคนไป
โอ้ไปวัด
มอไซค์คนละคันครับ
โอ้ไปในวัดบ่นี่งานวัด
ครับมันมีงานวัดครับวันนี้ไป
อืม
งานวัดพอดี
อืม
ประมาณ2-3 ทุ่มนี่ครับ ขับไปเรื่อยเรื่อยครับมันมีร้านค้าร้านหนึ่งครับที่เป็นซอยน้อยน้อยครับบัดนี้ ท้วงว่าเอ้าคือไปสามคนแท้ บัดนี้ผมเลยงวกไปปึ๊บ บ่มีไผครับ บัดนี้ขับไปอีกครับบัดนี้มีร้านค้าอีกร้านหนึ่งครับก็ท้วงครับ บัดนี้ขับไปยังฮอดวัดครับบัดนี้ได้ยินเสียงกระซิบครับ276 276ครับ
อื
276
ม
276นี่คือผมตีครับเพราะว่าได้ยินว่าเพิ่นเว้า76สองเที่ยครับเลยตีเป็น 276ครับ
โอ้ก็ โอ้ก็เลยเอาสองใส่
ครับ
เบาสอง
แต่ว่าเราไปแค่สองคนแต่คนอื่นเห็นไปสาม
ครับ
ใช่ไหมลูก
อ้าวผู้ใดล่ะไปนำ
โอ้ผู้หญิงผู้ชายเหรอลูก
เอ่อ
เสียงนะครับ
บ่รู้คือกันครับมันเป็นเสียงเป็นของผู้เฒ่าครับ
เสียงผู้เฒ่า ผีผู้เฒ่ามากระซิบใส่หู
ครับ
ตอนนั้นย่านไหมลูก
ก็ย้านอยู่ครับ
อืมแล้วเข้าไปในวัด ไปหาปู่เหรอครับ
ไปครับ ไปหาหลวงพ่ออยู่ในวัดครับเพิ่นไปจำวัดอยู่บัดนี้เข้าไปในวัดปึ๊บ บัดนี้ผมเลยไปถามหลวงพ่อหลวงพ่อเลยบอกว่าเพิ่นมาขอส่วนบุญซื่อซื่อครับ
อืม
บ่ซั้นก็ให้โชคให้ลาภครับ
อืม276เนาะ
ครับ
บัดนี้กลับมาได้ฝันเกี่ยวบ่ลูก
อืม
มาฮอดเรือนแล้วเพิ่นนำเข้าฝันอีกบ่บัดนี้
บ่ครับฝันแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวเลยครับ
อ
อื
ื
มมากระซิบใส่หูเลยว่า76
ม
76เลยเหรอลูก
ครับ
เสียงแบบเสียงผู้เฒ่า
ครับ
อืมเคยมาบอกเจ๊นงดูบ่จ้าน้องมิเซอร์
บอกดู๋อยู่เดะจ้ะ คันฝันจั่งสิบอกแหมจ้ะ
อืม โอ้เพิ่นบ่บอกง่ายๆ
จ้า บ่บอกง่ายง่าย แต่ว่าถ้าบ่ฝันก็บ่เว้าบ่หยัง
อืม
อืมแสดงว่าอันนี้คืออยากบอกเลยเนาะน้องอยากบอกเนาะ
อืมเลาฝัน
จ้า แล้วก็ อั่นเรื่อง
ถูกบ่หั้นนี่เจ๊ยามบอก ส่วนมาก
ถูกอยู่จ้ะ
อืม
อืมส่วนมากก็ถูกคันว่าแต่ได้บอกเนาะ
ถูกอยู่จ้ะ แม่นจ้ะ แต่ว่าหั้นบ่ค่อยฝันดู๋อะนะ
อื
ครับ
ค่อยค่อยแบบว่าโดนโดนเที่ยค่อยมาเว้าให้ฟัง
ม ค่ะ
จ้า
แต่ถ้าบอกเนี่ยคือเป๊ะเลย
จ้า
ไม่หลายหางนะ
มีหลายหางบัดนี้มื้อนั้นเพิ่นนั่นที่ว่าเพิ่นไปลงไปทุ่งนาน่ะ
ถ้า อืม ครับ
ไป อั่น ดอนกำกับพ่อเพิ่นน่ะ
ครับ
ที่แรกเพิ่นบ่รู้ว่าเป็นผี
อืม
เพิ่นแบบว่าย่างธรรมดาสบายใจเฉยแม่นบ่ บัดนี้บักหล้าเป็นจั่งใดเกาะ
อืม
ได้ยินเสียงย่างตามครับกำลังส่องเบิ่งนกกับครับ
ย่างตามใกล้บ่ ช่วงนั้นเพิ่นกำลังตายใหม่ใหม่นั่นนะ
อืม
อื ม
ใกล้เลยครับจ่อจ่อเลยครับเหมือนมีคนย่างตามข้างหลังครับ
อือ
กวกกวกกวกบักแรงครับ
คือเสียงเหยียบใบไม้ในป่า
ครับ
เสียงเท้า แล้วบัดนี้บักหล้าก็งวกมาปุ๊บเป็นจั่งใด
บ่เห็นไผครับก็เลยแล่นไปหาพ่อครับ
ตอนนั้นย้านบ่
ย้านครับ
ย้าน บอกพ่อบ่หรือบ่ทันบอก
บ่กล้าท้วงครับ
<laughs>
กลางคืนนะลูกไปกลางคืนใช่ไหมนี่
ครับ
แม่นค่ะ ไปกลางคืน
ไปกับปู่จันทร์
แม่นจ้ะ
อื ม
ไปเป็นหมู่พ่อ ยามพ่อเป็นลมเป็นหยัง
ครับ ปรากฏว่า ไปได้ยินเสียงแต่ไม่กล้าทัก
จ้ะ
ไอ้ที่ว่าดอนกำแม่นบ่
จ้าตอนนั้นก็บ่ทันเอะใจน้องว่าตอนนั้นบ่ทันรู้สึกย้านปานใด
อืม
ได้ยินแค่เสียงก็บ่ทันย้านว่าได้ยินเสียงปุ๊บแล้วง่วงมาอ้าวบ่มีไผจั่งซี้แหมตอนนั้นที่เว้าให้แม่ฟัง้น่ะ
โอ ครับ
ก็เลยย่างฟ้าวฟ้าวจ้ำอ้าวคือย่างนำก้นพ่อให้ทันที่สุดน่ะนะ
อืม อืม
เดี๋ยวนี้กล้าไปไหมลูก
กล้าอยู่ครับ
กล้าอยู่เนาะอืม น้องมิกเซอร์นี่ก็จะเหมือน เห็นอะไรอย่างเงี้ยสัมผัสที่หกอย่างนี้เนาะ
จ้า
แต่ล่าสุดก็คือว่าผีมากระซิบใส่หูเลยใช่ไหมลูก
แม่นครับ
ย้ำให้พ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านอีกสักทีหน่อยลูกว่าตัวไหนนะลูก
7676ครับแล้วก็276ครับ
7676276
ครับ
แต่ถ้าบอกแบบในเสียงกระซิบก็คือ76กับ76ใช่ไหมลูก
ครับ
สองครั้ง
ครับ
เอายกขึ้นเบิ่งก็ได้อะที่น้องเขียนไว้
อืม โอ้ ครับ
โอ้เขียนใส่สมุดไว้เรียบร้อย
มาเลย
หาเบิ่งดู
บัดนี้หาว่า
เดี๋ยวหาก่อนหาก่อน
มาหาหน้าแม่เบิกทรัพย์เลย
อืม
<laughs> จดไว้หลายตัวหลายลืม
โอ้นี่นะครับ
อืม
7676น้องก็เลยมาตีเป็น276ใช่ไหมลูก
276 279 ค่ะ
ครับ
ก็คือว่าเขามาบอกสองครั้ง
ครับ
ตอนที่ขี่มอไซค์นะ
ครับ
แต่ว่าเป็นผีบอกดิ
หลวงพ่ออยู่วัดว่าเป็นผีมาขอส่วนบุญ
อืม
แม่นครับแล้วก็ให้โชคให้ลาภครับ
ให้โชคให้ลาภโอ
ครับ
้
อันนี้ตัดให้แล้วสามตัวมาตัดสองตัวให้แล้ว
อืม อืม บ่แม่นมื้อใกล้บุญข้าวสากนั่นบ่
จ้าเลาะๆก่อนสิฮอด
โอ้เพิ่นปล่อยผีมาจั่งซี้เนาะ
อื
จ้า
ม
อืม
เอา FC แคปไว้นะครับผมหันมาทางนี้นะลูกนิดนึงลูกเออ
อ๋อน้องมิกเซอร์เห็นไหมน้อค่ะ
FC ได้เห็นตัวเลขนะครับ น้องมิกเซอร์นี่จะมี sense นะ FC นะ
อันนี้เป็นแนวทางเด้อค่ะ มีเข้ามีหลุดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เอาลงก่อนก็ได้ลูก อืม
คือน้องฝันเนาะค่ะ แล้วก็น้องสัมผัสได้อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลชอบก็จั่งตาม
ครับ
ทางช่องก็บ่ได้สนับสนุนในการเล่นการพนัน อันนี้คือชมเพื่อความบันเทิงเนาะ ชมเพื่อว่าเด็กน้อยก็มีเซนส์เห็นผี อันนี้ก็ เป็นความเชื่ออีกแบบหนึ่งเนาะ
ครับผม
บักหลาเห็นแต่ผู้อื่นบ่เห็นนำดอก ก็คือก็มีหมู่เห็น
ครับ
ไปสองคน แต่ว่าหั้นหมู่เห็นไปสามอีกหมู่เห็นอีกแม่นบ่ลูก
ก็ไปกันสองคนครับแล้วมีอั่นร้านเจ้าของร้านครับร้านค้าครับ
โอ้ โอ้เจ้าของร้านค้า
ท้วง ครับท้วงว่าคือไปสามคนครับ
ติโอ้นอกจากบักหลาก็มีผู้เห็นผีอีกอยู่ตัวนี้
ครับ
ครับ
โอ้
ขอบคุณน้องมิกเซอร์นะครับ
ค่ะเอา อันนี้ก็เป็นแนวทาง